วันนี้หม่าม้าสั่งอะไร วันนี้มีสองกล่องครับ
โอ้โห แย่งป๊าป๊าพูด ทำไมวันนี้มีของน้อยจังเลยอ่ะเปิดไหนก่อนอันนี้เหรอเอาเลยนะ
ใช่
ปึ๊บโอเค หืม
ที่โอคอปเตอร์
ฮะ อะไร อะไรอะ กระดูกหมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ดัมเบลเหรอ
ใช่ที่โอคอปเตอร์
ไม่น่าใช่นะ ไม่ปาว่ามันเหมือนช้อนเลยอะ ท็อปจะสั่งดัมเบลหมามามาเหรอ
ใช่
โอ้ยตัดไม่ขาด ช้อน หืม ช้อนกลางใช่ไหม
ช้อนกลางใช่
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เราต้องกินร้อนช้อนกลาง หม่ามาคงซื้อมาเพิ่ม อ่ะดึง
ช้อนกลาง ช้อนกลาง ช้อนกลางช้อนกลาง
นี่ อุ้ย อุ้ย อ๋อหน้าคอปเตอร์ <laughs> มีหน้าคอปเตอร์ โอเคไปอันต่อไปกันดีกว่าครับ
ใช่ใช่ อาหารมีร้อยให้ด้วย
อืม
เป็นสีฟ้าฟ้าทายดูว่ามันคืออะไร
ไม่รู้สิมา อะไรอ่ะ
อ๋อ ที่เอาไว้เล่นน้ำเบาะเล่นน้ำ เย้
จะไปเล่นที่ไหนอ่ะ
เย้เย้
ตอนนี้ไปไหนได้เหรอถามจริง
ไปไหนไม่ได้ช่วงมีโควิดอยู่แต่ถ้าไม่มีโควิดเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเย้
เมื่อไหร่ล่ะ โอเคครบแล้ววันนี้มีสองอย่างมีอะไรบ้างครับคอปเตอร์
วันนี้
มีอันนี้
มีที่นอนเย็น
ใช่แล้วก็มีช้อน
ช้อน
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย